สวัสดีทุกๆท่านนะครับ สวัสดีทุกๆกำลังใจนะครับ วันนี้จะพา เด็กๆมา ชั่งน้ำหนักนะครับ3 ตัว 100บัวบานนาโน สาวชื่นนะครับ แล้วก็มี นะครับพี่โมเมด้วยนะครับมา เมย์จะไปหาใครนะ เมย์จะมาหาใครน้องๆเหรอ น้องๆชื่ออะไรบ้างนี่น้องๆนี่
ทองสุกครับตัวงา
กับอะไรนะ
ทองสุกครับผม
อันนี้ทองสุก
พันล้านครับ
กับพันล้าน
ครับผม
ตัวนี้พันล้านวะนี่
ตัวนี้ทองสุกครับผม
ตัวผู้ทั้งสองวะ
ตัวเมียตัวหนึ่งครับ
อันนี้ทองพลายทองสุกกับน้องพันล้าน
ครับผม
อ๋อ เมย์ ปะไปรุ่นน้ำหนักพี่บัวก่อนมาไหมมาเยอะมา พี่บัวมานี่ถอยเป็น พี่บัวเท่าไหร่นะนุ่นพี่บัวขึ้นแล้วไปมี มา พี่บัวเท่าไหร่พี่บัวเท่าไหร่ครับ พี่บัว2055พี่บัว2055ครับพี่บัว ไปมา นี่
2055
เดี๋ยวหนูเราช่างหลังให้ชื่นก่อน
เฮ้ยจ๋า
บัวเท่าไหร่นะ
2055
2055โอ้ ส่งตันหา ลาโน่ล่ะ
นาโน ตันซี
ชื่นก่อนชื่น
อะไรไม่ขึ้นไม่ได้ไม่ขึ้น
มาไหมเมย์มา มานี่ก่อนเมย์ มาเมย์มานี่เดี๋ยวก่อน ชื่นเท่าไหร่โอ้2,600เมย์ถอยเดี๋ยวใจเย็นลูกถอย
เดี๋ยว
มานี่ก่อน
พี่ชื่นยังไม่ได้เลยพี่ชื่นยังไม่ได้เลย
ยังไม่ได้เลย
ถอยมา มา
2615
ชื่น
2615ครับ
ชื่น2615ไปเมนูไป จะ มา มันรุ่นเสาเม เยอะจุนี่ ไปวอแล้วก็ไป ตะเทส่งตัน
หรือ2 ตันมานะ
มาเมมา มา
ได้อยู่2 ตันอ่ะ
ขึ้นมาเม มา มาจุหวัดเลย
เบียร์ ขึ้นเลยเบียร์
มา ไปเดี๋ยวก่อน
มาไวกลับไว
มา ลุ้นน้ำหนักสาวเมย์ครับมา เท่าไหร่ครับ
2145
2145นะครับน้ำหนักสาวเมย์นะครับ
อ๋อชื่อหนักก็มีประมาณ
2145นะครับน้ำหนักสาวเมย์ถอยเมย์ถอยถอยลูก โอ้โห เมย์จ๋าถอยถอย รู้แล้วน้ำหนักหนู2145ไปช่างกลับอีก2145ใช่ไหมครับ คุณหมอ
บวก
2145ครับ
บวก
21โอ้โหเบากว่าพี่บัวอีก
2.6
ไอ้ พี่บัว2 ตัน 5
6 ตันป๊อด ชื่อโนบัวใน6 ตัน
ไม่เบากว่าพี่บัวอีก
บวกมีอีก
แล้ว2145 พี่บัว2
มีเท่าไหร่นะมีเท่าไหร่นะ
ตัน 5เด้
มี
2145
2145 2.1
2.1
8 ตันนะครับ
เม
น้ำหนักที่เราแบกมา8 ตัน
ถ้าเนี่ยจะอาคิวซอถ้าคิวคือทำบรรลุบ่หรอ เนี่ยถ้าจะว่าในทุนไทยเลย เออ ทำบรรลุบ่หรอ เม มาเยอะเมเยอะ เม มาเยอะเยอะ มาไม่มา จะไปไหนน่ะหนูไม่ขึ้นรถบ่ เบากว่าพี่บัวนะครับเม มา ไปขึ้นรถปะไปขึ้นรถ เบากว่าพี่บัวนะครับ อันนี้พลอยครับพลอยมา โอ้ เอา <laughs> ดีครับฮะ ขึ้นมาอยู่ครับคุณหมอ โอ้มา ครับขวัญสุรินทร์ครับขวัญสุรินทร์ คุณหมอให้ โมเมขึ้นใหม่ครับ คุณหมอจะ ครับผมหมอไม่ห้อง
พฤศจิกา ตุลาพฤศจิกาธันวา
เดี๋ยวก่อนเม
ภายใน3 เดือน
ถอย เมเดี๋ยวก่อนถอย เดี๋ยวขึ้นใหม่ขึ้นใหม่ เอาถอย มาไปขึ้นมา
เอาไทยเบขึ้นใหม่
คุณหมอให้ขึ้นใหม่ มาไหมมา มา ขึ้นใหม่คุณหนู เอาพอเอาพอนิ่ง เท่าไหร่ครับคุณหมอ เฮา ไม่เฮาเฮาเฮา นิ่งๆไหมเม ไม่ใช่จะลดลงบอกคุณหมอ เท่าไหร่145เหมือนเดิมบ่2145เหมือนเดิมบ่2130ลดอีก <laughs> แต่ตอนนี้มัน2145นะ เฮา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 เดี๋ยวเอาใหม่สิเฮา ไม่เฮา
อะไร
เฮาเฮาไม่เฮานิ่งๆหน่อย เนี่ยตอนนี้มัน2145คุณหมอ บ่ สรุปคือเท่าไหร่ครับ สรุป2130อ๋อ
หลักกี่ลงอยู่
นะครับมันจะคาดเครื่องประมาณ5หรือ10นะครับ
เสื้อ นี่ถอดเสื้อไอ้ก็ได้
2145 2130โอ้ยขึ้นไม่มากนะครับนี่
ที่ปีนี้ได้จะขึ้นไปอีก
ฮะ ซีโอโมเม2 ปีนั้น18 1880ครับ แสดงว่าขึ้นแค่100 โลเองต่อปี
4 5 หมด
<laughs> ปีที่แล้วเอ้ย2 ปีที่แล้ว 1880นะครับ
เมื่อวานเห็นมี55อยู่
นี่2145ขึ้นไม่กี่โลนะครับ200 โล ไม่มี
ได้อยู่
โอ้ยปีละ100ครับปีละ100 โลมีเอ้ย
ที่ขึ้นมาเยอะ
อีกอย่างช่วงนี้เขาน้ำหนักลดด้วยแหละครับโมเมนะครับ
100 กว่าโล
ช่วงนี้นะครับเพราะว่าเขาปวดฟัน
จาก 2ตัน 5ขึ้นมา2 ตัน 6
นะครับ เบากว่าพี่บัว300 กิโลเกือบ400พี่บัว255ได้ไหมเนี่ย
หมูไอ้2 ตัน 55
ก็นั่นแหละอันนี้ก็2145ก็เบากว่า300 กิโลเนาะ
ไม่ใช่
อะไร
เบากว่าหนักกว่ากันประมาณ
ไม่โมเมนะเบากว่านะโมเมเบากว่านะ
ไม่มันมีหนักกว่า
เนี่ย พี่บัว2 ตัน 5เลยไม่
ไม่ใช่
เขา20โอ้ผมว่าที่255แม่นบ่ พูดแล้วพูดว่า2550
แสดงว่า
โมเมหนักกว่า
หนักกว่า 100 โลกว่า100
ครับ โอเคครับโมเมหนักกว่าครับ โมเมหนักกว่าพี่บัวนะครับแม่ถอยเยอะเยอะเยอะพอแล้วเยอะ
ไอ้นี่อะไร
แม่จ๋าถอยถอย
ที่วิ่งตามมาทำไมไม่เคยวิ่งตั้งแต่ก่อนเลย
มาเยอะพอแล้ว มาถอยเยอะเยอะไม่ต้องชั่งแล้วพอแล้วรู้แล้วน้ำหนักหนูมา พี่เมย์หนักกว่าพี่บัว ไม่กี่โลครับ ประมาณ100 โลนะครับ ประมาณ100 โลนะครับ ไป พี่บัว2 ตัน 55พี่เมย์2 ตัน 145โอเคมาไหมมาเอา ตัวนี้
พรุ่งนี้มาวันหยุดกี่โมงครับ
นี่นะครับ แล้วก็จะขึ้นรถ ครับจะพาเด็กๆกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวจะพา นะครับน้องๆกลับบ้านแล้วนะครับขอบคุณทุกๆท่านนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ